สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการถอนเงินนะครับ Crowdsharing.io นะฮะ เดี๋ยวผมจะไปถอนเงินในกระเป๋า IM Token นะครับ ผมมีทั้ง2กระเป๋าเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Trust Wallet หรือ IM Token แต่ผมได้ทดลองแล้วนะครับ IM Token ค่าธรรมเนียมจะดีกว่านะฮะ ค่าแก๊สจะดีกว่า ถูกกว่านะครับ ก็เข้าไปที่ IM Token เลยนะฮะ สังเกตว่าใน IM Token นะครับ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ที่ 0.03 Ether นะครับ 0.03 Ether ฉะนั้นผมก็จะถอนเงินจาก crowdsharing.io นะฮะ ไปที่เบราว์เซอร์ตรงนี้นะครับ นะแล้วก็ไปที่เมนู crowdsharing.io ครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ crowdsharing.io นั่นเอง แล้วผมจะถอนเงินจากรหัสนี้นะฮะ รหัสนี้ทั้งหมดของผมนะครับ มีเงินอยู่ที่ 0.29 นะครับ 0.293 ตรงนี้ครับ ช่อง withdraw ที่ผมรับรายได้มาแล้วนะครับ 0.293 ผมจะถอนเงินทั้งหมดยอดนี้นะฮะ ในการถอนนะครับ มันถอนกดครั้งเดียวมีเงินในนี้เนี่ย ช่องนี้ครับ withdraw นะครับ มีอยู่เท่าไหร่ มันจะถอนออกมาเข้าในกระเป๋าของเราทั้งหมดเลยทันที ผมจะทำการถอนเลยนะครับ ก็ไปที่ช่องตรงนี้ฮะ เลื่อนลงมา สังเกตว่าจะมีคำว่า withdraw ตรงนี้ครับ นี่คือช่องถอนเงินครับ ไปกดไปที่ withdraw เลยครับ เมื่อเรากดไปแล้วนะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้ฮะ นี่คือค่าธรรมเนียมนะครับ ค่าแก๊สอยู่ที่ 0.018 ฉะนั้นเนี่ยครับ เราจะต้องมีเงินในกระเป๋าก่อน เราต้องมีอีเทอร์ในกระเป๋าก่อน ห้ามต่ำกว่าค่า fee หรือค่าแก๊สตรงนี้ครับ ห้ามต่ำกว่า เพราะถ้าต่ำกว่าเราจะไม่สามารถถอนได้ จากนั้นผมมี 0.03 ครับ ผมสามารถถอนได้ครับ ผมก็ไปกด next เลยครับ ก็ไปกด next เลย แล้วผมก็กด confirm นะครับ ใส่ password ของเรากด confirm จากนั้นก็รอครับ นี่กดแค่ครั้งเดียวพอนะฮะ กดแค่ครั้งเดียวพอ กดแค่ครั้งเดียวพอ ดูตัวเลขตรงนี้ไว้นะครับ 0.29395 นะครับ ดูว่าใช้ระยะเวลาในการถอนนานไหมฮะ แล้วก็ไปดูกันเลย นี่ครับ กำลังทำ กำลังมันขึ้น pending นะฮะ ตรงนี้ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เราดูกันว่าใช้ระยะเวลานานแค่ไหนนะฮะในการที่เงินจะเข้าตอนนี้เวลา ตี 5:42 นาทีนะครับ ดูว่าเงินเข้าเวลาไหนนะฮะ เห็นไหมครับเงินเข้ามาแล้วทันทีเลย ตี 5:12นี่ไม่ถึง1นาทีเลยครับเงินเข้ามาแล้วเมื่อกี้นี้ผมมีเงินอยู่ใน wallet คือ 0.03 0.03 ตอนนี้เงินเข้ามาแล้วครับคือ 0 กลายเป็น 0.3 แล้วอาจจะเมื่อกี้นี้มีอยู่ 11 เหรียญขึ้นมาเป็น 119 เหรียญครับอันนี้คือการถอนเงินนะฮะ เราก็ไปดูนะครับว่าถอนสำเร็จแล้วนะครับตรงนี้ไปดูเงินในระบบของเราจะเป็นยังไง เห็นไหมครับมันตัดเป็น 0 0 0 หมดเลยครับคือเราสั่งถอนออกมาเรียบร้อยแล้วฮะ สั่งถอนออกมาเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับผม โดยการถอนนะครับเราก็ไปกดปุ่มตรงนี้นะครับกดครั้งเดียวนะฮะ ถอนไม่มีขั้นต่ำนะครับ มีเท่าไหร่เราก็สามารถถอนได้แต่อย่าลืมในเรื่องของค่าแก๊สครับ ค่าแก๊สเราจะต้องคำนวณค่าแก๊สด้วยเหมือนกัน โอเคสำหรับวันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ